สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ใต้โดดนะครับ พอดีบังเอิญได้มาพบท่านผู้นำจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับพาทัวร์มาไหว้พระเก้าวัดที่พัทลุงพี่ที่ตรัง
ครับ
ที่ไหนบ้างเดี๋ยวท่านแนะนำแล้วก็แนะนำชื่อด้วยครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ ครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมร้อยเอกสมพงษ์แก้วประยูรนะครับหัวหน้ากลุ่มงานชาวพุทธโรงเรียนการเมืองศูนย์สันติวิธีนะครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะครับซึ่งในวันนี้นะครับทางด้านของท่าน วันนี้ครับทางด้านของท่านพลตรีวรเดชรักษานะครับผู้อำนวยการศูนย์สันติวิธีนั้นได้มอบหมายให้ทางด้านของ พันเอกพิพัฒน์เอ็มพันธ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนการเมืองศูนย์สันติวิธีหรือว่าผอแมนนะครับและผอแมนก็มอบหมายให้ผมนะครับได้มาพาพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็สี่อำเภอของจังหวัดสงขลาได้จัดกิจกรรมถวายเทียนพรรษารวมพลังศรัทธาชาวพุทธชายแดนใต้ในพื้นที่จังหวัดตรังและก็พื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับครับในกิจกรรมของเราในครั้งนี้นะครับก็เพื่อที่จะพาพี่น้องในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอสงขลาซึ่งเป็นพื้นที่ที่อาจจะเรื่องของความปลอดภัยนะครับหรือว่าเรื่องอื่นอาจจะต่างแตกต่างจากจังหวัดอื่นนะครับก็เลยว่าพามาถวายเทียนเก้าวัดนะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะให้พี่น้องนั้นได้สืบสานประเพณีถวายเทียนพรรษาเก้าวัดตลอดจนถึงว่าเพื่อที่จะให้พี่น้องนะครับได้มีโอกาสในการทำบุญนะครับเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมทำทานทำบุญเพื่อที่จะค้ำจุนพระพุทธศาสนาซึ่งในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็มีพี่น้องจากสามจังหวัดและก็สี่อำเภอของสงขลานั้นมาร่วมประมาณเกือบหนึ่งร้อยคนนะครับเกือบหนึ่งร้อยคนซึ่งระยะเวลาในการในในการมาในครั้งนี้ก็สองคืนแล้วก็สามวันวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับก็มีโอกาสได้พาไปยังวัดต่างๆนะครับแล้วก็ได้วันนี้ได้มาเยี่ยมชมได้มาเที่ยวที่ตลาดใต้โหนดนะครับเพื่อเป็นการได้มาส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนนะครับพี่น้องที่ตลาดใต้โหนดด้วยนะครับก็กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะครับก็มีกิจกรรมดีๆหลายอย่างนะครับเพื่อส่งเสริมให้พี่น้องในสามจังหวัดสี่อำเภอสงขลานะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับได้มีกิจกรรมที่สร้างความรักสร้างความสามัคคีกลมเกลียวกันนะครับซึ่งเป็นเหตุนำมาซึ่งสันติสุขนะครับในพื้นที่แล้วก็สันติสุขในชุมชนในครอบครัวต่อไปครับ
ครับขอบคุณครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ